เราต้องดูดีๆนะ ผู้ชายส่วนใหญ่สมัยนี้อะชอบกินกันเอง
ตอนที่ฉันสัมภาษณ์อ่ะ ฉันก็สแกนแล้วนะ ไม่มีใครออกสาวสักคน
ปลายฟ้า แกดูโยของแกสิ เอวผิวมาก ทาเล็บเจลสีดำมาด้วย ผู้ชายที่ไหนเขาทาเล็บเจลกันล่ะ
โอ้ย ทนไม่ไหวแล้วเว้ย
หืม กับข้าวน่ากินจังวันเนี้ย
ร้านนี้อร่อย
เฮ้ย อันนี้ นี่ปอ เดี๋ยวนี้บริษัทเราอะ รับพนักงานผู้ชายเข้ามาทำงานด้วยเหรอ
ใช่ เพิ่งรับมาใหม่เลย 3 คนนั้นอะอยู่ฝ่ายขาย
หืยดีจังเลยเนาะ รับผู้ชายใหม่มาพร้อมกันตั้ง3 คน เราจะได้กระชุ่มกระชวยหัวใจหน่อย
เออนี่ เห็นผู้ชายผมยาวนั้นปะ คนนั้นอะชื่อมิว ส่วนคนที่นั่งด้านในชื่อกัน แล้วก็คนที่นั่งด้านนอกชื่อโย
ฉันจองกันกันแล้วกันนะ หล่อฉันชอบมากเลย ส่วนแกก็เอาโยไปแล้วกัน ปอ แกก็เอา
ไม่ต้องเลย ฉันมีแฟนแล้วจ้ะ
แต่ว่าโยก็หล่ออ่ะสเปคฉันเลยอ่ะ เฮ้ย แต่ว่าเราต้องดูดีๆนะ เพราะผู้ชายส่วนใหญ่สมัยนี้อะชอบกินกันเอง
เฮ้ย กันเขาไม่ใช่คนแบบนั้นหรอกมั้ง หล่อขนาดเนี้ยจะเป็นได้ไงอ่ะ
เฮ้ย แก ดูน้องคนนั้นดิ แค่กินน้ำอ่ะนิ้วก้อยก็โผล่แล้วอ่ะ แบบนั้นเหรอที่เรียกว่าชายแท้อ่ะ เฮ้ย แก เขาป้อนขนมกันด้วยอ่ะ ชัดเลยอ่ะแก แก๊งนั้นไม่มีใครเป็นชายแท้เลยสักคน ฮันนี่ ฉันว่างานเนี้ยแกหมดหวังแล้วแหละ
โอ้
เฮ้ย แต่ว่าตอนที่ฉันสัมภาษณ์อ่ะ ฉันก็สแกนแล้วนะ ไม่มีใครออกสาวสักคน แมนๆกันทั้งนั้นเลย
งั้นฉันว่า เราต้องพิสูจน์ความเป็นชายแท้แล้วแหละ อ๋อ ฉันนึกออกแล้ว ส่วนใหญ่เวลาที่ผู้ชายเขาดูเล็บอ่ะเขาจะดูกันแบบนี้ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเป็นเพื่อนสาวอ่ะจะดูกันแบบนี้ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันไปพิสูจน์คนแรกเลยแล้วกัน สวัสดีจ้าหนุ่มๆ ฉันชื่อปลายฟ้านะ อยู่แผนกบัญชี ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
สวัสดีครับ ผมโยนะครับ
ผมชื่อกันนะครับ
ผมมิวนะครับ
เฮ้ย นั่น อะไรติดเล็บอะคะ ทุกคนเลยดูสิคะ
ก็ไม่เห็นมีเลยนี่ครับ
ฉันแค่มาอำเล่นนะคะงั้นขอตัวก่อนนะคะ
ครับ
ดูไม่ออกเลยอะว่าใครเป็นไม่เป็น เขาก็ดูเล็บกันทั้งสองแบบอะแก
ฉันว่าวิธีนี้คงไม่ได้ผลแล้วอะ
งั้นลองวิธีฉันดีกว่า วิธีดูเท้าตัวเอง แต่ว่าวิธีเนี้ย ต้องให้เขาลุกก่อนนะถึงจะดูได้อะ เดี๋ยวฉันจะทำให้ดู ถ้าเป็นชายแท้เนี่ยเขาจะดูเท้าตัวเองแบบนี้ แต่ถ้าเป็นเพื่อนสาวเนี่ยเขาจะดูแบบนี้
เฮ้ย แกเขาลุกกันพอดีเลย
เดี๋ยวกันจ้าหนุ่มๆอย่าเพิ่งไป เห็นว่ามีอะไรติดเท้าทุกคนเลยอะลองดูสิอะไรก็ไม่รู้ดำๆอะดูเร็วดู
ก็ไม่มีอะไรติดนี่ครับ นี่คุณอำผมเล่นเหมือนคุณไปฟ้าอีกแล้วเหรอครับ
ขอโทษนะจ๊ะ พี่น่าจะตาฝาดน่ะ <laughs> ขอตัวนะ
ไป
วิธีนี้ก็พิสูจน์ไม่ได้อะแก
แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ไงอะว่าใครแท้หรือว่าไม่แท้อะ
นั่นสิ ถ้าไม่รู้แบบเนี้ยแล้วฉันจะจีบกันได้ยังไงอะ จะให้เดินไปถามตรงๆก็ไม่ได้หรอกนะ
ฉันรู้ละ ว่าจะพิสูจน์เรื่องนี้ยังไง
ยังไงอะ
ในฐานะที่ฉันเป็น HR ฉันจะจัดกิจกรรมพิสูจน์ชายแท้ จะได้รู้ไปเลยว่าใครเป็นหรือว่าไม่เป็น มานี่ เอาละค่ะหนุ่มๆ กิจกรรมในวันนี้นะคะเป็นกิจกรรมสานสัมพันธ์ระหว่างพนักงานเก่ากับพนักงานใหม่ คนในองค์กรของเราเนี่ยจะได้รู้จักกันแล้วก็สนิทสนมกันมากขึ้นค่ะ
ว่าแต่เป็นกิจกรรมอะไรเหรอครับ
กิจกรรมนี้เนี่ยเป็นเกมชื่อว่าเขย่าปิงปองค่ะ ทั้ง3คนเนี่ยจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ปิงปองออกมาจากกล่องให้ได้ แต่ห้ามใช้มือเด็ดขาดนะคะ ถ้าใครเอาปิงปองออกจากกล่องได้ คนนั้นชนะและรับเงินรางวัลไปเลยค่ะ 3,000 บาท
แล้วเอากล่องมัดติดเอวแบบนั้น มันจะทำให้ลูกปิงปองออกมาจากกล่องโดยที่ไม่ใช้มือได้ยังไงอะ
ฉันรู้ วิธีที่จะทำให้ปิงปองออกมาจากกล่องได้เนี่ยมันมีวิธีเดียวเท่านั้นแหละ ก็คือ twerk ไง
Twerk มันคืออะไรเหรอครับ
twerk ก็คือการส่ายเอวส่ายสะโพกให้ลูกปิงปองมันออกมาจากกล่องไงล่ะคะ
อ่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่จะให้ทั้ง3หนุ่มเนี่ยไปเตรียมตัวกันนิดนึงนะคะก่อนจะไปเริ่มกิจกรรมค่ะ
ครับ
ฉันว่าวิธีนี้แหละ รู้แน่นอนว่าใครเป็นหรือไม่เป็น ถ้าใครที่ twerk เก่งสุดคนนั้นแหละ เป็นชัวร์
นี่แกคิดวิธีนี้ออกได้ไงเนี่ยปอ เก่งมาก
เอาละค่ะหนุ่มๆพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเริ่มเลยค่ะ
หืม ไฟฟ้า แกดูโยของแกสิ เอวผิวมาก ฉันว่าแกน่าจะต้องเสียใจแล้วแหละไฟฟ้า
นี่โยเป็นจริงๆเหรอเนี่ยฉันรับไม่ได้อะรับไม่ได้อย่างแรงเลยอะ
แล้วแกดูกันของฉันสิ ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของโยเลย
เฮ้ยพวกแก ดูน้องมิวดิ เอวพิวไม่แพ้โยเลยอะ นี่แสดงว่าแก๊งนี้มีคนเป็นสองคนไม่ใช่แค่คนเดียวอะดิ
ฉันว่าแค่เนี้ย ก็ตัดสินได้แล้วล่ะ
ผมหมดแล้วครับ
ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ผู้ชนะแล้วนะคะ นั่นก็คือน้องโย นี่ค่ะ เงินรางวัล 3,000 บาท ลูกสาว น้องโย ชิเนี่ยเอวพริ้วจังเลยนะคะ เก่งมากค่ะ
ตอนแรกเนี่ยดูไม่ออกเลยนะคะเนี่ยว่าเป็นอะเกือบจีบแล้วเชียว
แหมโยเป็น สงสัยเพื่อนเนี่ยจะไม่ได้แฟนแล้วแหละ แต่ได้ตัวแม่มาแทน
นี่ พวกคุณหมายความว่าไงครับ
ไม่ต้องปิดบังพวกพี่หรอกนะ เป็นน่ะก็ยอมรับมาเถอะจ้ะ
ใช่ ดูอย่างวันนี้ดิ ทาเล็บเจลสีดำมาด้วย ผู้ชายที่ไหนเขาทาเล็บเจลกันล่ะ
แล้วน้องมิวอ่ะก็เป็นเหมือนกันใช่ไหมล่ะเมื่อกี้พี่เห็นนะเอลพริ้วไม่แพ้กับโยเลยอ่ะ
ผมไม่ได้เป็นครับ ผมเป็นผู้ชาย
ผู้ชายอะไรเขาลอนผมกันล่ะที่ไว้ผมยาวเนี่ยก็เพื่อจะลอนผมใช่ไหมล่ะ
ถ้าพวกพี่ไม่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเนี่ย พวกพี่ก็คงดูกันไม่ออกหรอกนะว่าใครเป็นหรือว่าไม่เป็นบ้างอะ
อ๋อ ที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเนี่ยก็แค่อยากจะพิสูจน์แค่ว่าใครเป็นไม่เป็นงั้นเหรอ แล้วกิจกรรมสัมพันธ์เนี่ยก็แค่บังหน้ากันเหรอครับ
สงสัยกันคงไม่รู้สินะ ว่าเพื่อนตัวเองที่คบอยู่อ่ะเป็น อึดอัดน่าดูเลยละสิ
โอ้ย ทนไม่ไหวแล้วเว้ย มันจะอะไรกันนักกันหนาวะ เขาสองคนก็บอกอยู่ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น นี่ คนที่เป็นอ่ะนี่ค่ะยืนอยู่นี่ค่ะ
ฮะ เดี๋ยวนะนี่ กันไม่ใช่ผู้ชายหรอกเหรอ
ก็ใช่ไง ไม่ใช่ผู้ชาย แล้วเนี่ยมันคือตัวตนของฉัน ใครเขาจะทำเล็บทำผมเนี่ย มันก็เรื่องของเขาปะ ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยก็ทำเล็บทำผมก็ได้งั้นแหละ
ที่ผมชอบทำเล็บเนี่ยก็แค่ว่าผมชอบแค่นั้นเอง
ผมก็ด้วย
โลกตอนเนี้ยมันเปิดกว้างแล้วปะ มีแต่พวกหล่อน3 คนนี่แหละนะที่ยังอยู่หลังเขายังอยู่ในกะลา ไม่ยอมรับความแตกต่างสักทีอ่ะ ในเมื่อกิจกรรมพวกเนี้ยมันไม่ใช่กิจกรรมสร้างความสัมพันธ์อ่ะ ฉันจะเอาเรื่องเนี้ยไปบอกผู้จัดการใหญ่ให้หมดเลยว่าพวกหล่อนทำอะไรไว้บ้างอ่ะ นอกจากจะไม่สร้างความสัมพันธ์แล้วเนี่ยยังสร้างความแตกแยกอีก อ๋อแล้วฉันจะบอกอะไรพวกหล่อนให้นะ ถึงฉันจะเป็นแบบเนี้ยฉันก็มีแฟนแล้วค่ะ ไม่เหมือนพวกหล่อนหรอกนะที่ยังโสดวิ่งตามหาผู้ชายยิกๆอ่ะ แล้วก็มาพิสูจน์อีกกิจกรรมบ้าบออะไรพวกเนี้ย รู้ไหม มันทำให้คนอื่นเขาอับอายแค่ไหน พวกหล่อน3 คนเนี่ยเตรียมตัวรับใบเตือนกันได้เลย
ทำไงดีอะเนี่ย